อย่างเจ้าสิมีการตอบรับกลับมา ทุกอย่างเกี่ยวกับการงาน บ่ว่าสิติดต่อในประเทศหรือต่างประเทศ นี่คือหนูรู้สึกไพ่ใบนี้เด้อ ขึ้นมาแวบเมื่อกี้นี่ บ่ว่าสิติดต่อในประเทศหรือต่างประเทศที่มันยังค้างคาอยู่ เจ้าสิประสบผลที่มันยังค้างคา เจ้าสิประสบผลสำเร็จ นับจากมื้อนี้เป็นต้นไป ในสิ่งที่เจ้าเฮ็ดสร้างคุณงามความดี เฮ็ดบุญไปให้บรรพบุรุษ หรือคุณงามความดีที่เจ้าสร้างมาตลอดทุกๆศาสนา ทุกๆภาษาที่ผ่านมาพ้อคลิปของหนูเด้อจ้าเด้อ ที่มีบุญสัมพันธ์กับครูบาอาจารย์แล้วก็ลูกหลานก็ได้ เจ้าก็สิได้ตามนั้น เห็นบ่ เก้าถ้วยขึ้น อันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเหรียญขึ้น สิประสบผลสำเร็จ สิ่งที่รอคอยมาเนิ่นนาน มันสิผลิดอกออกผลนับจากมื้อนี้เป็นต้นไป ให้เจ้ารอเด้อ เห็นบ่นี่ รอ โอ้ย ยามใดสิมาน้อ ยามใดสิไปลงทุนไว้เงินก็เลย มันคือยังอยู่คือเก่าจั่งซั้นนะ นับจากมื้อนี้เป็นต้นไป ฟ้าเปิด The Sun สิประสบผลสำเร็จทุกอย่างที่เจ้าเฮ็ด เจ้าสินั่งแบบพระราชาพู้นน่ะ นั่ง <laughs> พู้น เก้าถ้วย มีความอุดมสมบูรณ์ บ่ว่าสิเป็นชายมีหญิงเข้ามาเด้อจ้าเด้อ สิมีอยู่มี